สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ผมนำทุกเรื่องราวเข้ามาพูดคุย โดยเฉพาะเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อย่างเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคม เรื่องเล่าประสบการณ์ต่างๆ ทุกเรื่องราวที่ผมนำมาพูดนี้ จะต้องมีประโยชน์เป็นปัจจัยหนึ่งในการส่งเสริมต่อการปฏิบัติจิตวิญญาณของเราก็คือการปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเรามีความคิดรวบยอดมีความเข้าใจในเรื่องของพุทธประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าต้องการอะไร เราก็จะสามารถหยิบสิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเราเนี่ย ให้มาเอื้อเกื้อหนุนต่อการปฏิบัติกรรมฐานได้ครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจพุทธประสงค์ ไม่มีความคิดรวบยอดหรือไม่เข้าใจหลักธรรมการปฏิบัติเลย เราก็จะไม่สามารถหยิบสิ่งต่างๆ มาเกื้อหนุนเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เราไปปฏิบัติกรรมฐานได้ ก็คือจะปฏิบัติได้อย่างเดียวคือต้องตามตำราเท่านั้น ถ้านอกจากตำราก็จะไม่สามารถคิดต่อยอดได้ว่าจะเอาอะไรมาทำอะไรก็คือเหมือนกับการท่องสูตรคูณ ถ้านอกเหนือจากสูตรคูณแล้วฉันทำไม่เป็น อันนี้เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ต้องไปรู้มากรู้เยอะครับ เรารู้น้อยๆก็ตามแต่รู้ที่มันเป็นสาระใจความสำคัญ เขาเรียกว่ารู้คุณภาพ เมื่อรู้คุณภาพแล้วเราปฏิบัติเข้าไปด้วย แล้วคุณภาพนั้นมันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีกจนกว่าจิตของเราจะเข้าถึง เท่านี้แหละครับการปฏิบัติธรรมในแนวความคิดของผม ครับหลายๆท่านสอบถามมาว่าผมหายไปไหนช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ออกมาหน้าจอเลย ก็ปกติก็ออกบ้างครับ เป็นคลิปช็อตบ้าง คลิปยาวบ้าง แต่ก็อาจจะเว้นวันสองวันประมาณนี้ ก็พยายามครับหาเรื่องราวต่างๆ มาแนะนำแบ่งปันท่านผู้ชมที่เป็นนักปฏิบัติกรรมฐานกัน วันนี้ขอคุยในเรื่องเกี่ยวกับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับบ้างครับ หลายๆท่านมีความทุกข์มีความวิตกกังวลนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่เรารักจากไปล่วงลับจากโลกนี้ไปเนี่ยด้วยความเป็นห่วงกลัวเขาจะมีความทุกข์ ใช่ไหมครับ ทำให้เราเป็นทุกข์ต่อไปอีก ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นทุกข์อีกเพราะว่าเขารู้ว่าเราเป็นทุกข์มันจะยิ่งพากันทุกข์ไปกันใหญ่ บุญที่เราทำก็อาจจะเกิดอานิสงส์น้อย ไม่เต็มกำลังไม่สมบูรณ์เต็มที่ เพราะว่ากำลังใจเรามีความทุกข์ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็มีความห่วงเราเข้าไปอีก จะอนุโมทนาบุญรับอานิสงส์ความสุขก็รับไม่ได้ เพราะว่าตัววิตกตัวห่วงเนี่ยมันเข้ามาขวางทางครับ ไม่สามารถอนุโมทนาได้ ส่วนใหญ่แล้วดวงวิญญาณเนี่ยจะไม่ทราบหรอกครับว่าต้องการอะไรแต่เราต้องรู้เขาเรียกว่ารู้จิตของผู้ล่วงลับ นะผู้ล่วงลับส่วนใหญ่น่ะสิ่งที่เขาต้องการที่สุดเลยโดยที่เขาไม่รู้ตัวเหมือนกันก็คือความสบายใจครับ หากมีความทุกข์ใจเนี่ย จะดึงหน่วงทวงดวงวิญญาณไม่สามารถไปไหนได้นะครับ เราต้องทำด่านแรกเลยก็คือ ทำอย่างไรให้ดวงวิญญาณนั้นหายห่วงมีความสุขก็คือการบอกกล่าวต่อดวงวิญญาณว่า อย่าได้วิตกกังวลเป็นห่วงเป็นทุกข์ในเรื่องราวของญาติ ของลูกหลาน อย่าได้ห่วงทรัพย์สินสมบัติต่างๆ จะดูแลให้เขาดีที่สุด และจะปฏิบัติความดีส่งผลของบุญไปให้เป็นระยะระยะ เท่านี้แหละครับความรู้สึกจิตใจของดวงวิญญาณผู้ล่วงลับเขาจะมีความคลายจากความวิตกคลายจากความทุกข์ได้ดีที่สุด พอคลายจากความทุกข์แล้วบุญที่เราทำ อุทิศให้ปั๊บดวงวิญญาณก็จะสามารถรับได้ทันทีเลยเพราะว่าไม่มีตัววิตกตัวความทุกข์เข้ามาขัดขวางอานิสงส์ของบุญแค่นี้เองครับแม้แต่ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วบางทีก็อาจจะไม่รู้ไม่ทราบด้วยว่า ต้องการอะไรกันแน่รู้แต่ว่าจิตของตนเองนั้นมีความห่วงมีความทุกข์ทำให้ต้องวนเวียนอยู่ตามสถานที่ต่างๆไปภพภูมิไหนก็ไม่ได้นี่เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะฉะนั้นหากเรารู้จักผู้ล่วงลับเขาล่วงลับไปแล้วเนี่ยให้เรากำหนดจิตบอกเขาโจทย์ก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้เขาหายห่วงหายจากความวิตกกังวลหายจากความทุกข์ความทุกข์นี่บางทีอาจจะไม่หายเพราะว่าเพิ่งจะ สิ้นลมไปใหม่ๆก็บอกให้เขามีความสบายใจว่าจะส่งบุญไปให้ทำใจให้สบายเพราะว่าพ้นจากความทุกข์บนโลกมนุษย์นี้แล้วถือว่ามีความสุขกว่าตอนเป็นมนุษย์เพียงเท่านี้ครับพอกำลังใจเขาคลายถึงแม้บุญเขาจะน้อยพอกำลังใจเขาคลายตัวจากความทุกข์เราอุทิศให้ทันทีเลยตอนนี้แหละครับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับจะสามารถเปิดรับกำลังของบุญได้เต็มที่ เพียงเท่านี้ดวงวิญญาณก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดี เราอย่าได้เป็นทุกข์อย่าได้เป็นห่วงว่าเขาจะไปภพภูมิที่มีความทุกข์ ในเมื่อเขาล่วงลับไปแล้วไม่มีใครห้ามได้เมื่อล่วงลับแล้วเราต้องรีบทำหน้าที่ให้ดีที่สุดให้ไวที่สุดก็คือการบอกกล่าวอย่าให้เขาเป็นห่วง และการทำความดีอุทิศบุญกุศลให้ผู้ล่วงลับสองข้อนี้ต้องรีบทำเป็นหลักและทำโดยทันทีครับ เพียงเท่านี้ดวงวิญญาณก็จะพบกับความสุขและเราก็อย่าได้ทำใจให้เป็นทุกข์มากจนเกินไปไอ้ความทุกข์เนี่ยถ้าเราไม่เคยปฏิบัติมามันก็ต้องทุกข์กันอยู่แล้วและทุกข์มาก ถ้าเราเคยฝึกปฏิบัติจิตของเราเข้าสู่พระกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมันอาจจะมีความทุกข์แต่มันทุกข์น้อยตามกำลังใจที่เราเข้าถึงในสภาวธรรมครับจะบอกว่าหมดความทุกข์เลยมันเป็นไปไม่ได้จะทุกข์มากหรือทุกข์น้อยเท่านั้นแต่ถ้าเราปฏิบัติมามากจนจิตเข้าถึงเนี่ยกำลังของความทุกข์มันจะลดลง แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันผู้ที่ล่วงลับเขาก็จะมีความสบายใจด้วยเพราะว่าเห็นจิตของเราไม่มีความทุกข์มองมาจิตของเรามีความสุขเขาก็จะมีความหายห่วงหายกังวลหายจากความทุกข์ด้วยเช่นกันก็คือทำอย่างไรก็ได้ ให้ดวงวิญญาณหายห่วงหายกังวลเพียงเท่านี้ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีผู้ที่มีชีวิตอยู่นี่แหละครับ ยังต้องเผชิญกับความทุกข์ต่างๆหน้าที่ต่างๆบนโลก ถ้าเราไม่อยากทุกข์แบบนี้เราก็ต้องปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานทำความเข้าใจ กฎของอนิจจังกฎของโลกถ้าเราเข้าใจแล้วความทุกข์มันจะลดลงครับถ้าเราไม่เข้าใจไปบังคับมันยังไงมันก็ทุกข์เผลอๆทุกข์มากเหมือนกับระเบิดเวลาที่เราฝังไว้คือเหมือนกับเราบังคับข่มอารมณ์ไว้อย่างเดียวไม่ได้เราจะต้องทำความเข้าใจความเป็นจริงของโลกความทุกข์จะคลายตัวครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านในปัจจุบันหรืออนาคตการเพราะว่าทุกคนจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีทุกๆท่าน